สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวตีชดาลิมชัยเลิกเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมชนกถือธรรมเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชริดากมลสารเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวยุปดีสัมมาเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
ดิฉันนางสาวรัชกาแห่งไม่ส่งเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสราหนองกลมเลขที่ สามสิบ ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา react เพลง เก้านาฬิกาค่ะ
เป็นเพราะความบังเอิญหรือใครลิขิต ให้ชีวิตฉันได้พบกับเธอ คนที่ธรรมดาแต่ดูช่างเลิศเลอ อยู่ข้างฉันด้วยกันตอนนี้ ยิ่งไกลเท่าไร ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากจะถามเธอมากับใครหรือไม่มี แต่ทำได้แค่มองไม่ยอมทำอะไรสักที แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกาย
เปิดมานะคะก็เจอการเล่นคำซ้ำคำค่ะ ก็คือคำว่าข้างๆกายค่ะ
ดูหนอนจะลงค่ะ ฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินผ่านไป ความรักมันเต็มท่วมหัวตัวกับใจยังไม่กล้า ต้องรักคนยืนข้างซ้ายตรงที่เก้านาฬิกา เสียงเพลงบรรเลงคนสุดท้ายฉันต้องทำยังไงเพื่อได้เธอมา ก่อนที่ใครจะคว้า ไป
หนูอยากได้พี่ที่เข้มแข็งคนเดิมกลับมา
ทำไมไม่ยอมรับล่ะ
ก็ตอนนั้นหนูเกลียดพี่อะ หนูก็เลยวางแผนทุกอย่าง วาดรูปหน้าพี่ แกล้งเป็นลม แล้วก็สร้างสถานการณ์ต่างๆ แต่วันนี้หนูชอบพี่นะ
อ๋ออ๋อผู้หญิงก็ชอบเหมือนกัน
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกายจะต้องทำยังไงช่วยบอกฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินผ่านไป ความรักมันเต็มท่วมหัวตัวกับใจยังไม่กล้า ลงรักคนยืนข้างซ้ายตรงที่ เก้านาฬิกา เสียงเพลงบรรเลงแต่สุดท้ายฉันต้องทำยังไงเพื่อได้เธอมา ก่อนที่ใครจะคว้า ไป
จากที่ดู เอ็ม วี นะคะ เพลงน่าจะเจ้าของเพลงน่าจะสื่อประมาณแบบว่า มีผู้ชายคนหนึ่งชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ ได้แค่มอง
จุดประสงค์ของการแต่งเพลงนี้นะคะ ต้องการให้ผู้ชายและผู้หญิงทุกคนกล้าที่จะสารภาพรัก แม้จะสมหวังหรือไม่สมหวังก็ตามค่ะ
ข้อคิดของเพลงนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะรักหรือชอบใครให้บอกเขาคนนั้นไปเลย ไม่ควรเก็บไว้คนเดียวค่ะ